ใช้ยาขี้ผึ้งซันก้า ยาขี้ผึ้งซันก้า ทาแก้กลากเกลื้อนวันละ สองถึงสาม ครั้ง และเมื่อไม่มีอาการแล้ว ให้ทาต่อเนื่องอีก สอง สัปดาห์ ยาขี้ผึ้งซันก้า เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ มีติดบ้านไว้ใช้ทาเมื่อกลากเกลื้อน
ถึงยังไม่ได้กด
ทาด้วยยาขี้ผึ้งซันก้าหลอดสีเหลือง น้ำเกลือล้างแผล แอล พี สไลน์ตราเสือดาว ตัวยาโซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ทำความสะอาดปากแผลและโพรงจมูก ใช้น้ำเกลือล้างแผลตราเสือดาว ล้างได้ไม่แสบแผล แต่ถ้าแผลใครละเธอ แบบนี้ก็ต้องให้คนข้างๆคอยล้างให้สิ น้ำเกลือล้างแผล แอล พี สไลน์ตราเสือดาว ควรมีติดบ้านไว้ หาซื้อได้ง่าย ตามร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านคุณ
รายการเสน่ห์ลูกทุ่งมาแล้วจ้า
กลับเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายของรายการเสน่ห์ลูกทุ่งนะครับพี่น้องสองปอปุกกี้สุทธิดาปื้อชูเกียรตินะด้วยด้วยด้วยวัยและและอายุของน้องสาวผมตอนนี้สภาพร่างกาย
ทำไม
ก็แย่ลงนะฮะเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ตอนนี้จะในแฟนเพจจะไม่เห็นน้องปุกกี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะปลดเกษียณละเดี๋ยวว่าจะปลดเกษียณละเดี๋ยวจะเชิญดีเจท่านใหม่เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เออที่จะปลดอ่ะหนูปลดพี่
ไม่ พี่เป็นพี่
อ๋อ
ต้องปลดน้อง
เหรอ
เอ่อนะครับน้องผมอายุมากแล้ว
เอาแล้วใครจะ
คงจะไม่ไหวละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะเปิดตัวดีเจคนใหม่แล้วกันเดี๋ยวสักครู่อ่านเบอร์ยิงเบอร์รายงานตัวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วแล้วใครจะจ่ายเงินพี่ปื๊ดอ่ะ
ฮะ
ถ้าปลดปุ๊บอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปขอโดยตรงเลย
โอ้โห
ไม่ต้องผ่านปุ๊ก
ว้าว
ฮะ ไปถึงก็เกาะขาพ่อเลยพ่อ พ่อเงินออกเงินเดือนพ่อ เกาะฮะ
เดี๋ยว นึกสภาพออก
พี่ถนัดมากเลยเรื่องเกาะขาเนี่ยพ่อ พ่อเงินออกอะไรเงี้ย
ใคร
นะ
ใครไม่รู้จัก ขนาดนั่งยังข้ามเลย
เหรอ เออขนาดนั่งใกล้ๆนะ มาอ่านเบอร์ยิงเบอร์รายงานตัวกันตอนนี้ดีเจท่านใหม่รอรออยู่ละเดี๋ยวน้องสาวผมจะปลดเกษียณละ
อ่า อ่าอุ้ยตบปาก เอาเบอร์ยิงมารายงานตัวของน้องพุกกี้นะคะอย่างไวเลยค่ะที่ศูนย์สองเอ้ยไม่ใช่สิเบอร์ยิงศูนย์แปด
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมสมควรไหมที่ผมจะต้องแบบเออบุ๊ก ถึงเวลาละบุ๊กพักเถอะ
อืมล้อเล่น
ขนาดเบอร์ยิงตัวเองลืมเลย
ถ้าพูดถูกจะขำเหรอ
เออใช่นะ
เออ
อืมอืม
ศูนย์แปดสี่เก้าสอง
อืมเข้าใจแถ
ศูนย์แปดสี่เก้าสองสี่เก้าสองหกหกค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่เก้าสองสี่เก้าสองหกหกค่ะ
ของผมนะครับศูนย์ แปด สาม แปด สาม สี่ หก หก สาม หนึ่ง
อีกครั้งค่ะ
ศูนย์ แปด สาม แปด สาม สี่ หก หก สาม หนึ่ง
มีหลายท่านนะคะรายงานตัวเข้ามาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคุณป้าทองหล่อวัดสังฆทายนะคะป้าหนิงวัดเกตุมค่ะพี่กันดาสมุทรสงครามพี่ออสเพชร บูรณ์นะคะพี่หล่อราชบุรีค่ะและก็ยังไม่หมดนะคะยังมีจากใครกันอีกเดี๋ยวสักครู่เบอร์แปลกๆขออนุญาตตัดสายแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่หน้าไมค์ยังไม่สะดวกรับสายนะคะพี่สุทธิสารด่านทัตโกค่ะป้าแป้นสมุทรปราการนะคะคุณยายปราณีสระบุรีน้องนางฟ้ากับคุณแม่น้องป่านนี่สระบุรีค่ะตอนนี้วันนี้พยายามเข้ามานะลูกนะ และก็น้องลูกชิ้นกับคุณแม่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะวันนี้พยายามกดให้ติดพี่ต้อยอ่อนนุชนะคะน้าติ๋วทุ่งครุค่ะคุณพี่หนุ่มแปดริ้วนะคะพี่ทัศน์นนทบุรีคุณประพันธ์เพชรชลบุรีพี่สาวอารมณ์ดีพี่สมรักหมู่บ้านเสรีค่ะคุณพี่โอบิ๊กซีนะคะพี่แอนลำปางรวยเพชร คุณหญิงนครสวรรค์คุณพี่เล็กสมุทรสงครามพี่แดงสุโขทัยค่ะพี่เจี๊ยบแม่กลองนะคะป้าบุญชูพระประแดงค่ะพี่อัมพารามอินทรานะคะป้าหงวัดสว่างอารมณ์พี่จุ๋มนครศรีธรรมราชพี่นิดบางน้ำเปรี้ยวค่ะเฮียตรงอ้อมใหญ่นะคะป้าสำอางหนองแขมป้าออนดำเนินป้าวิภาสมุทรสาครค่ะพี่ตาลบางประกอบนะคะคุณยายสายเดี่ยวพิษณุโลก
เห็นไหมครับเวลาน้องผมอ่านเนี่ยจะมีเสียงหายใจคือน้องผมนี่สุขภาพไม่ไม่ไม่ไหวละ
เหนื่อย
ฮะ
มีอาการหอบ
เหนื่อยง่ายแล้วต้องพักผ่อน
ค่ะ
ต้องพักผ่อนยาวๆละ
เนาะ
ฮะ
อืม
เดี๋ยวสักครู่เราจะเดินดีเชิญเดินเดินไม่ใช่เชิญเดินเชิญไม่ใช่เดินเดี๋ยวเราจะเชิญดีเจท่านใหม่เข้ามานะครับ
ค่ะน้องนิดบางกอกน้อยค่ะแล้วก็ยัง
ฮะ
มีจากป้าชบาโพธารามนะคะ
เสียงตกไปนะปุ๊กนะเสียง
ค่ะเหนื่อยไง
อืมปุ๊กสมควรพักแล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ส่งเสียให้
ป้า ฮะ
ส่งเสียให้
เดี๋ยว
ใช้เดือนเท่าไหร่เงินเดือนเวลาใช้ค่าใช้จ่ายเดือนเท่าไหร่
ห้าหมื่น
ฮะ
ห้าหมื่น
เฮ้
ห้าหมื่น
ฮะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อ่ะ
อืม
เฉพาะค่าลอตเตอรี่ก็ต้องเท่าไหร่แล้วล่ะ
เออจริงเว้ย เออ เดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
ค่ะ
เออเดี๋ยวขอคุยดีเจคนใหม่ก่อน
ค่ะ
เออเดี๋ยวขอคิดดูก่อน
ค่ะ
จะให้ปุ๊กทำต่อดีไหม
ป้าชบา
ใช้เดือนละห้าหมื่น
ค่ะป้าชบาโพธารามค่ะพี่สาวนราธิวาสพี่ผักบุ้งรังสิต
อืม พี่มันยังใช้คนละครึ่งอยู่เลย
พี่จุ๋มสมุทรสงคราม
ดีนะรัฐบาลก็ช่วยคนละครึ่ง
พี่นาย พี่จอมขวัญบางพลีค่ะพี่พรชัยใจมุ่งแล้วก็เบอร์แปลกๆลงท้ายด้วยแปดศูนย์หก
อืม เยอะอ่ะ เร็วๆ ดีเจเขารออยู่
ณออนปทุมธานีค่ะ
ดีเจท่านใหม่เขารออยู่
ค่ะ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วกลับบ้านไปได้ละ
อ่ะ
ของผมมีมาจาก <laughs> เดี๋ยวปิดปิดเสียงทำไมอ่ะ
ฮะ
ปิดเสียงดิ
ก็จะกลับบ้านแล้วไง
ณออนนะครับมีมาจากณออนณออนปทุม คุณย่าเอกน้อยป้าแอ๋วฉะเชิงเทรา พี่วิไลเชียงรายพี่สุพัฒน์อุบลพี่จุ๋มสมุทรสงคราม ลงท้ายด้วยเจ็ดเก้าสามแปดพี่หนูสามร้อยยอดพี่สุภาพรเพชรเกษมน้องทิพย์บางกอกน้อยพี่สาวนราธิวาสคุณป้าบุษบาโพธาราม พี่โกนราธิวาสพี่ปานบางประกอบคุณยายสายเดี่ยวคุณป้าวิภาสมุทรสาครป้านีสมุทรสงครามคุณป้าสำอางหนองแขมพี่นงลุมพินีเฮียตรงอ้อมใหญ่ป้าแย้เพชรบูรณ์พี่น้อยสุโขทัยพี่นิดบางน้ำเปรี้ยวพี่ติ๋มนครศรีธรรมราชป้าหงวัดสว่างอารมณ์พี่อัมพารามอินทราพี่เจี๊ยบแม่กลองพี่บ๊วยสามชุก พี่แดงสุโขทัยพี่ออสเพชรบูรณ์ แล้วก็น้องน้องแจ่มลาดพร้าว พี่ปานชีวากมหกแชมป์เพชรบุรีพี่มิตรใหม่ปลายนารวยเพชรบุรีพี่แอนลำปางน้องโอบิ๊กซี น้องปิรัญญาพี่สาวอารมณ์ดีพี่เตือนตาดำเนิน น้องลุ่งอุตรดิตถ์พี่ประพันธ์เพชรชลบุรี แล้วก็พี่พัฒหมู่บ้านนนท์ณติ๋วทุ่งครุ พี่ต้อยอ่อนนุชป้าต้อยสมุทรปราการคุณยายปราณีพี่สุนิสาด่านทับตะโก
ไป
เนี่ยพยายามอยู่ พยายามอยู่
คือ
พี่ยังแข็งแรงพี่ยังแข็งแรง
อ่า
ศูนย์หกสามเจ็ดไม่ได้แจ้งชื่อไว้นะครับโทรแจ้งด้วยถ้าสะดวกนะพี่กัญญาสมุทรสงคราม
อืม
แล้วก็ สี่เจ็ดห้าเหนื่อยเยอะอ่ะ
ว่าเขาไว้อะ
พี่ยังแข็งแรง
เหรอ
เออ
ว่าเขาไว้อะ
สี่เจ็ดห้าสี่ไม่ได้แจ้งชื่อไว้นะครับสะดวกโทรแจ้งด้วย
การหายใจไว้
ป้าหนิงวัดเกตุม สี่ <laughs> คุณป้าทองหล่อหมดแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็มีพี่ต้าอยุธยาเพิ่มเติมเข้ามาด้วย
ตอนนี้ขอเชิญแฟนๆรายการนะครับทางแฟนเพจแล้วก็ทางวิทยุได้ได้ได้สัมผัสกับดีเจท่านใหม่ของเรานะครับ เราจะให้ปุ๊กไปทำงานทำการ
เดี๋ยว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 
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเรื่องจัดรายการเดี๋ยวจะพี่จะจัดกับดีเจดีเจคนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เปิ้ลคะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะกดกดกดเรียกแล้วนะ
ค่ะพี่เปิ้ลคะ
หืม
เอ่อห้าหมื่นไม่พอค่ะขออีกสองได้ไหมคะ
<laughs> ฮะ
คือจะไปแจกค่าหน่วยกิตเด็กค่ะ
เออเดี๋ยวพี่แบ่งคนละครึ่งให้
ร้อยห้าสิบ โอ้ยเอามาไหมมาไหม มาไหม
อยู่ไหน
กดเชิญหรือ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ่ากดเชิญหรือยัง
ดีเจท่านใหม่อยู่ไหน
อ่า มาหรือยังสิบสองคนใช่ไหมที่ตอนนี้ชม ชมอยู่
ดีเจท่านใหม่อยู่ไหน
มายังมายัง มายัง ถ้าไม่มาเดี๋ยวปุ๊กเข้าเลยนะ
หืมยัง
ยังนะ
ดูดีเจก่อนอยู่ไหน
ฮะ นู่นแหละ
อยู่ไหนดีเจอยู่ไหน หายไปไหน อยู่ที่ไหน
เออเจอไหมเจอไหม อะ
ให้ไวให้ไว อยู่ที่ไหนยังไม่เห็นเลย
เออ ตอนนี้นะคะมีข้อความเข้ามาอะไรเนี่ย งวดนี้ฝากสองเจ็ดไว้พิจารณาด้วยครับเจ๊
ใครอ่ะ
ไอ้รวย
เออเลย
ดังแล้วดังแล้วครับดังแล้วครับ อะไรเนี่ย
อ่า
อายุมากแล้วก็อย่างนี้แหละครับเหนื่อยง่าย
เออเออเอออ่านคอมเมนต์ด้วยพี่ไม่ได้ดูจอ
พี่ พี่บางออนบอกว่าสวัสดีจ้าพี่น้องสองปออะไรเนี่ย มันขาวมองไม่เห็น
มายังมายังมายัง
น้าออนกดตามที่น้องปุ๊กบอกแล้วพอกดขึ้นหน้าจอบอกว่าวิดีโอสิ้นสุดแล้ว
มายังมายังมายัง
น้าออนใช่ไหม
เอ๊ะกดเชิญดีเจไปแล้วนะ
เออ
ทำไมดีเจหายไปไหนอ่ะ
นะ ไม่แน่ใจนะคะน้าออนลองลองเข้าไปนะคะรายการเสน่ห์ลูกทุ่งแฟนเพจนะแล้วก็เลือกนะคะเลือกเอ่อไอ้ตรงแสดงความคิดเห็นน่ะมีไหมพอแสดงความคิดเห็นมันจะมีรูปเขียวๆเป็นตุเหมือนตัวคนสองคนซ้อนกันอยู่นะคะแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ กดเข้าไปแล้วมันก็จะบอกว่าส่งคำขอเออส่งคำขอขอเข้าร่วม นะคะ ต้องต้องเปิดต้องออกออกใหม่ก่อนนะอย่าไปเข้าไอตัวชั่วโมงที่แล้วนะต้องใช้ชั่วโมงนี้นะคะต้องใช้ ตอนไลฟ์สดของชั่วโมงนี้นะคะอย่าไปใช้ของชั่วโมงที่แล้วนะคะถ้าใช้ของชั่วโมงที่แล้วมันจะบอกว่าวิดีโอนี้สิ้นสุดแล้วนะคะ
อืม
ต้องใช้การไลฟ์สดชั่วโมงต่อชั่วโมงนะคะ อ่า หมดอ่าได้ยังได้ยังถ้าไม่ได้ปุ๊กจะเข้าแล้วนะ
ไม่ต้องกลับบ้านได้แล้วดีเจเขายังมาแล้ว อืมอืมอืม ป้าแอ๋ว ป้าแอ๋วเชิญป้าแอ๋วอยู่เนี่ยป้าแอ๋วไม่มา <laughs> ดูดิเชิญดีเจก็ดีเจเขาบอกก็ตื่นเต้น เออ ป้าแอ๋วเป็นไงบ้างป้าแอ๋ว เป็นไงบ้าง ดีใช่ไหม เหรอ อ่า อืม แต่สาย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 ๆยังร้อนเหมือนเดิมใช่ไหมป้าแอ๋ว อืม ก็อาบน้ำให้เร็วขึ้นป้าแอ๋ว
ไม่มีเสียง
เอ่อคุยกับป้าแอ๋วไปนะป้าแอ๋ววันนี้ผมไม่สะดวกผมจะคุยดีเจคนใหม่ โอ้โหดีเจ เห็นไหมปุ๊กกินขาด ฮะ
สวยใช่ไหมคะ
แต่สูสีเลยวะ
สวยใช่ไหมคะ
อ่ะป้าแอ๋วก่อนป้าแอ๋วก่อนป้าแอ๋วก่อน คุยกับป้าแอ๋วก่อน โอ้เสียดายนะป้าแอ๋วไม่เห็นนะ เสียดายนะป้าแอ๋วไม่เห็นนะลูกสาวปุ๊กชัดๆเลย อ่า นี่เอาเอาแค่เอาท่อนหัวเนี่ย เออ
หนูสวยใช่ไหมคะ
อ่าป้าแอ๋วขอเพลงยัง เนี่ยชวนป้าแอ๋วคุยลืมเลยเห็นไหม สมซาน ของพี่เสกโลโซ โอ้โหของพี่เสกด้วยเห็นไหม เดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์หน้าจอเลยติดเชื้อโควิด เออ เก่าๆก็ได้นะป้าแอ๋วชาตรีก็ได้นะ ได้นะ ชาตรีก็ได้นะชาตรีชาตรีอ่าได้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  ได้ได้แล้วป้าแอ๋วจะมอบให้ใครบ้างจ๊ะ ได้จ้า อ้าวแล้วเราจะได้ยินเสียงดีเจคนไหนเนี่ย
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินจ้าโอ้โหได้ยิน ได้ยินได้ยิน ปุ๊กได้ยินไหม
ค่ะ
อ่าปามี่เป็นไงบ้าง
ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้แต่งตัวมาพร้อมเลยใช่ไหมเนี่ยหน้าตา
ตอนนี้ ปกติหนูไม่แต่งหน้าเลยนะคะแต่วันนี้หนูเต็มที่เลยค่ะ
ปกติไม่แต่งหน้า ปกติไม่แต่งหน้าเลยเดี๋ยวก่อนนะ อืมเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเล็กเล็กเสียง
หนูกลัวว่าถ้าหนูไม่แต่งแล้วจะตกใจหนูกันนะคะ
นิดนึง อ่าพูดมาอ่ะพูดลองพูดต่อพูดต่อ
ค่ะก็สวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกท่านแล้วก็พี่ๆที่ฟังอยู่ด้วยนะคะ ปาล์มเองค่ะสวยใช่ไหมคะ
คุณลุงคุณป้าเรียกใคร เรียกใคร
ค่ะ
เรียกใครคุณลุงคุณป้า
คุณลุงคุณลุงที่กำลังพูดกับหนูอยู่อะค่ะ
ไอ้ปุ๊ก
<laughs>
สอนลูก สอนลูกสาวไง พี่พี่พี่
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
แล้ววันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะวันนี้ไม่มีเรียนค่ะพอดีครูบอกว่ายกเลิก
บ้าน ช่วงช่วงเรียน ปิดเทอมยาวใช่ไหม อืม
เปิดวันจันทร์นี้แล้วค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ตอนนี้หนูก็เรื่อยๆค่ะแต่เรียนเยอะค่ะช่วงนี้เรียนเยอะ
มีอะไรไหม อืม ชั้นสอง
เป็นไงคะเห็น เห็นหน้าหนูเป็นไงคะ
เหมือนแม่เปียบเลย เหมือนแม่เปียบเลย
<laughs> ใช่ค่ะในเม้นต์ก็มีบอกเหมือนกันว่าหนูหน้าเหมือนแม่ปุ๊ก
เหมือน เหมือนไอ้ตรงกลมๆนี่แหละ เออแล้วคุณพี่นี่นี่คุณพี่
สวยเหมือนกันค่ะสวยเหมือนกัน สวยเหมือนแม่สวยได้แม่มา
สวยสวยได้แม่ อ่า เป็นแฟนรายการครับ <laughs> ก็ทำใจดูเอ่อคลิปนี้แล้วกันนะฮะทำใจหน่อยแล้วกัน อ่าอืม บ้าทั้งแม่ทั้งลูก <laughs>
เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าพอเห็นหน้าแล้วไม่อยากเห็นแล้วนะคะ
เออ แล้วเป็นไง ลอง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 
ค่ะ
ลองเราลองเปิดกล้องคุยลองรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
มัน ดีไหมดีไหมอืม
เต้น
เออ
ดีใจที่ได้เจอ
พี่ก็ไม่เคยหรอก พี่ก็ไม่เคยหรอกพี่เออน่าจะลองดูลองเป็นแฟนรายการเพราะว่าทางแฟนเพจก็ติดตามชมกันใช่ไหมเราลองแบบชวนแบบแฟนรายการลองมาพูดคุยกันหน้าหน้ากล้องก็เลยลองดู
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นปามี่เนี่ยคนแรกที่ทักเข้ามาว่าอยากจะออกกล้องคุยคุยคุยหน้ากล้อง
โหมีคนบอกหนูหน้าเหมือนแม่ปุ๊ก <laughs> ขอบคุณค่ะ
เออจงภูมิใจค่ะลูก
มีคนบอก ภูมิใจที่สวยเหมือนแม่ค่ะ
อืม แต่แล้วเวลาจัดรายการที่โรงเรียนอะนะไหนลอง sample ให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ อ๋อเวลาอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
หนูก็จะพูดแบบว่าก็ค่ะก็ สวัสดีนะคะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
sample sample sample
ค่ะ
อืมสวัสดีนะคะแค่เนี้ย
ก็อย่างนี้หนูพูดเลยนะคะ
อ๋อ
ก็เวลาในโรงเรียนหนูก็จะบอกว่าก็สวัสดีนะคะพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะพี่ก็ชื่อสุตาแสงแก้วสุขพี่ชื่อพี่ปาล์มนะคะก็
อืม
จะมานะคะแนะนำเกี่ยวกับข้อคิดดีๆหรือเรื่องราวดีๆในวิทยาลัยนะคะให้ฟังกันค่ะอย่างเช่นพวกข่าวสาร
ต้องพนมมือไหม
ค่ะ
ต้องพนมมือไหม
ก็พนมมือแค่ตอนไหว้อย่างเดียวค่ะ
อ๋อบอกว่าอย่างเดียวอ่า
ก็จะเป็นแนะนำข่าวสารของวิทยาลัยว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่หัวข้อที่เขากำหนดมา
อ๋อ น่าจะได้ยิน น่าจะได้ยิน
ก็สนใจรับหนูเป็นศิษย์อีกสักคนได้ไหมคะ
สนใจไหม
สนใจรับหนูเป็นศิษย์
สนใจไหมลูก สนใจไหม สนใจสนใจปุ๊ก
หนูชอบด้านนี้ค่ะ
ชอบชอบเออเออชอบด้านนี้ปุ๊ก ฮะปุ๊กยอมเสียสละไหม ปุ๊กออกไปเถอะลูก <laughs> อ๋อละเออเออเออ เออนึกว่าปุ๊กออกไปเถอะลูก เออเออ เออเออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แม่ชีวิตก็หาไม่ก่อนลูกแล้วค่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แม่ชีวิตก็หาไม่ก่อนลูก
อีกนานค่ะแม่ยังอยู่อีกนาน
เออเออ อ่ะปามี่อยากจะฟังเพลงไหม เออ หรือจะมีอะไรจะพูดกับแฟนรายการอ่ะวันนี้อ่ะปามี่พูดพูดไปเลย
ก็ อยากให้ ติดตามรายการเสน่ห์ลูกทุ่งเยอะๆนะคะน้องปาล์มก็จะถ้ามีโอกาสจะเข้าไปร้องเพลงให้ฟังนะคะช่วงนี้เรียนหนักเลยไม่ค่อยได้เข้าค่ะ
อืม
ก็
อืมเด่นเด่นอ่ะ
ยังอยู่ต่อไปจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะจะคอยติดตามเรื่อยๆเลยค่ะ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณสิบหก
แล้วก็ขอ
สิบหกท่านที่ดูปามี่อยู่ทางแฟนเพจอืม อ่าแล้วเอาพูดต่อพูดต่อ
ค่ะ ก็ ก็คือหนูก็ยังจะอยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปนานๆเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นนานๆนะคะ
จ้า
หนูเขินหนูไม่รู้จะพูดหนูพูดไม่ถูก
เออชวนเพื่อนๆชวนเพื่อนๆคุณยายอะมาฟังมาไลฟ์สด เพื่อนๆคุณยายอะว่างไหม อ๋อละ <laughs> ชวนเพื่อนคุณยายปานี อ๋อเพื่อนเพื่อนปามี่เออชวนเพื่อนเพื่อนปามี่เพื่อนเพื่อนคุณยายไม่ต้องชวนอ่า
ค่ะ ค่ะ
เออเออนะ แล้วก็เออไหนๆก็ให้เกียรติมากับไม่ให้เขาเรียกให้เกียรติใช่ไหมให้เกียรติมามาเข้าเข้าเข้ากล้องคุยกับ พี่ปุ๊กกับ น้องปื๊ดนะ ก็เดี๋ยวจะมีของเล็กๆน้อยๆส่งไปให้แล้วกัน ที่ที่อยู่ปามี่มีไหม
ค่ะขอบคุณ
มีไหมที่อยู่ปามี่มีไหมมีอยู่ ของเดิมมีไหม อ่ามีอ่าโอเคนะเดี๋ยวรอรับนะจะมีของเล็กๆน้อยๆส่งไปให้
ค่ะ
ให้เกียรติกับรายรายการที่ออกกล้องวันนี้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ามีอะไรจะสั่งเสียไม่มีอะไรจะส่งเสีย
รู้สึกเป็นเกียรติกันค่ะ
มีมีอะไรจะบอกแฟนเออไม่ใช่สั่งเสียมีอะไรจะฝากแฟนรายการไหมไหนจะวางแล้วเออ
ก็ ก็ฝาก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 เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เคยให้กำลังใจหนูมาตลอดนะคะอาจจะไม่มีโอกาสได้ขอบคุณก็วันนี้ได้รับเกียรติเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจหนูมาตลอดก็หนูเป็นกำลังใจทุกท่านขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ มีมีมีแรงเยอะๆติดตามรายการเยอะๆอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
เออ ให้กำลังใจแม่เยอะๆแม่แก่แล้วลูก โอเคนะเดี๋ยวรอรับนะเรามีของเล็กๆน้อยๆส่งให้นะ
ก็ ค่ะ
จ้าขอบใจมากขอบใจมากมีโอกาสไปชวนเล่นใหม่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ